ข้อ 8 บอกว่า ทรงกระบอกมีปริมาตร 258 ลูกบาศก์ฟุต นะฮะ ถ้ากรวยกลมตั้งอยู่บนฐานเดียวกับทรงกระบอกข้อนี้เคยทำแล้วมีความสูงเท่ากัน กรวยกลมจะมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์ฟุต โหยนี่ง่ายเลย <laughs> ก็เอา258มาหารอะไร ใจเย็นๆน้องเขียนสูตรปริมาตรทรงกระบอกบอกสูตรมา บอกสูตรมา เท่ากับ พื้นที่ฐานซึ่งเป็นวงกลมก็คือพาย r กำลัง2คูณอะไร คูณสูงถูกไหม บอกสูตรปริมาตรของกรวยมา พาย r กำลัง2 h เป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไง <laughs> หน้าตามันเป็นไง เหมือนกันเดะเลยเพราะนั้นถ้าเกิดน้องรู้ปริมาตรทรงกระบอกน้องก็แค่หาร3ถูกปะ จบแล้วตอบมา258หาร3ครับ3 7 21 3 8 24ทด1 3 5 15 3 6 18คำตอบคือ ง่ายมากเลยตอบข้อ4โอเคไหม ไม่มีอะไรเลย ข้อนี้ เหมือนแค่ถามว่าเรารู้สูตรไหมเท่านั้นเอง นะ ไปต่อแล้วนะ เอายังเอาแล้วบอก